นี่ว่าไม่โดนตก TREASURE Be With Me Happy Halloween ที่หนึ่งแห่งหนึ่งกลับมาแล้วกับนี่ว่า
ไม่โดนตก
ไม่โดนตกทุกคนก็คือความฮาโลวีนใดๆอ่ะ
อ่า
เราอัดวันเสาร์คลิปฮาโลวีนปล่อยในวันไหนวันอาทิตย์ เรียบร้อยก็คือต้องข้ามมาอีกหนึ่ง
โอ
week ใช่แต่ก็นะก็ต้องมา
้ โอ้
แล้วก็คือ Happy Halloween ตอนนี้ก็คือมีผี
เอ้ยแกฉันกลัวกลัวผี
กลัวหรือเปล่า มึงเอาอะไรมากลัวผีตลก
<laughs>
<laughs> ไม่น่าต้องกลัวค่ะ คิดว่าอาจจะต้องเน้นไปทางขำมากกว่า คือตอนแรกอะกะว่า คลิปออกแล้วก็คิดว่าแบบขอดูก่อนคือแบบกั้นใจไว้อะไรอย่างเงี้ยสรุปคือไม่ได้ดูเว้ย
เออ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 กั้นใจไว้ เออ
จนตอนนี้ก็ยังไม่ได้ดูเลยอะจะมาดูที่นี่ที่แรกแล้วก็เดี๋ยวจะมีพ่วงตอนท้ายๆเป็นโบนัสคลิปก็คือ
อ่าโอเค
WEB DRAMA ของน้องที่จะเป็นหนังผีกุ๊กกูเขาปล่อย
อืม
trailer มาเมื่อคืน1 นาทีก็จะพ่วงตอนท้ายไปด้วยเลย
คือถ้าสมมติว่าตอนที่กูดูเนี่ยมีผีกูเอานี้บังนะ
ใช่ ได้มึงไม่ได้บังเพราะมึงขำชัวร์อ่ะไปจ้า
อ่า ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแจ้งเตือนหนิงกุ้งกิ้งกิ้งเนี่ยจ้ะ
อย่าลืมไปติดตาม Facebook กับ Twitter ด้วยนะ เอาแล้วไง เอาแล้วไง
มึงเลือดไปเลยนะ
โอ้ ปางยังไม่ทันจะขำเลยเห็นไหมล่ะ ท่านแดร็ก แดร็กคูล่าโอ้โห น้ำมดขึ้นเลยนะบอสน้ำแดง
ไม่
เฮ้ยทำดีแล้วเนี่ยโอ้ยพี่โยชิ
เออ
เฮ้ยตัดที่เลยจ้าตัดที่เลย
อยากตัดผมอยู่
เฮ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยพี่ซอก
เฮ้ยแบบตุ๊กตาเหรอ
ไม่ใช่จ็อกเกอร์จิ๊กซอว์เหรอเฮ้ยเมื่อวานน่ากลัวมาก
เฮ้ย
แล้วเมื่อวานถือมีดวิ่งอะ
เฮ้ยอันนี้น่ากลัว
เฮ้ยมาชี มาชีผีญี่ปุ่นเหรอลูก
มึง
มึง เดี๋ยวนะแม่ชีปะ เดอะนันปะ
เหรอ
ใครโดยอง แรงมากแรงมากเดอะนัน เฮ้ย
มัมมี่เหรอ
อย่าดำเป็นมัมมี่ไปแล้ว ปางจ็อกเกอร์ของจริงซาฮีเป็นไงล่ะมึงโอ้โห เฮ้ยแล้วเต็มหน้าเลยอะ
เออ
ทาสีอะ
อะไรอะใครอะ
เฮ้ย Squid Game ล่าสุด
<laughs> อย่าแตกนะ
โอ้โห
โอ้โหลาย เหยียบ
มึง จองอูหรือปะ นั่นไง อันนี้คือผีอะไรเนี่ยลูก
อันนี้แบบ
น่ากลัวเนี่ย ปากดำมาเลยเด้อ
อ้าว
โอ้ โหยฮารุก็อยู่ <laughs> วาย จุนคืออะไรอะ Spirited Away เหรอ Be With Me Live อ๋อร้องแบบไลฟ์เป็นฮาโลวีน แล้วร้องชุดผี กูทำตัวไม่ถูกเลยเนี่ย
เออ <laughs> โอ้ย
อ่ะหลบทางให้ชักกี้ด้วยจ้ะ
เขาจะขำกันเองไหมมึง
มึงเราร้องแบบไลฟ์อะ ข้างหลังข้างหลังมันไปลูก
เพลงมันแบบช้าๆเลยนะ
โอ้ มึงโจ๊กเกอร์เต้นหนักมากชุดแดง
กูงงมากอันนี้เพลงอะไรกันอยู่เนี่ย
อยากให้มัมมี่ไปนอนก่อนอะเหมือนแบบไม่ไหวแล้วอะ
เออน่ารักนะ
จงอูเป็นนี่ขี่กองกอยปะ เออ แล้วเราเด่นกับเพื่อนนะชุดแดงนะ
<laughs>
ซอมบี้ซอมบี้เหมือนป่วยเหรอลูก ข้างหลังเสียงดังมากคุณวาย เออคนเพลงโอ้ยเอาลงก่อนเอาลงก่อน
มึง ก็
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มึงกูอยากให้น้องเขาแบบเอาอะไรสักอย่างออกก่อนนะเนี่ย
เออ
เฮ้ยชักกี้ร้องเพลงได้ด้วยอ่ะ
มึง
เฮ้ยเราร้องเพลงเพอด้วยนะตอนเนี้ย
เออ มึงกูอยากให้ผีคนนี้มา มึงกูชอบอ่ะ มึงก็มาแล้วมึงกูชอบ
น่ารักอ่ะ
가지마 가지마 girl. 그냥 나랑 있자. It's up to you. 네가 뭐라 뭐라 내게 말해도 위험해 yeah.
มึงก็ใส่ข้างหลัง แล้วชุดแดงมันเด่นอ่ะ
จริง
꿈이 아닌 듯이 꿈속 같은 너. Oh dreamy girl, oh dreamy girl. 내 가슴 가득 차게 너를 안아줄 거야. 저 별을 따라 내게 흘러와준 너.
ดูจุน ดิ
나랑 있자. 지금부터 새벽까지 어디든 놀러 가자 나와 같이.
โอ้ยมาแล้ว
뭐래 봐도 난 너에게로 이끌려가.
แกเขาเลือกถือกรรไกรไปตลอดทั้งคลิปป่ะ
อยากให้โยชิกินข้าวดูผอมมาก
누가 뭐라 뭐라 나를 탓해도 너를 좋아해 yeah. 나랑 있자.
น่ารัก เอาแล้วไงเอาแล้วไง ปิดเลยเหรอ ตายแล้ว
ตลกอ่ะ
จบเลยคุณพี่อ่ะฉันว่าผีอันเนี้ยไม่ได้น่ากลัวเป็นในเรื่องของเรื่องราวของการตลก แล้วก็คือเต้นยับเลยอาซาฮีคือเต้นเต้นแบบยับเลย
เออ เออเพลงแบบ เพลงเหมือนมันมาก
ใช่เพลงช้าแต่เต้นประหนึ่งแบบอืมอะไรอย่างเงี้ยหรือบอยอะไรอย่างเงี้ยเออเต้นแรงมากอ่ะ
เออเออเออ โอ้ย
ชอบจุนอะ <laughs> ฉันแบบมานิดเดียวแต่คือแบบเออน่ารักนะเออใดๆก็คือ
คือน่ารักนะน่ารักชอบชอบ
ใช่ใช่อ่ะเดี๋ยวไปดู trailer ของเว็บดราม่าของน้องก็คือ
อ่าอ่า
เกริ่นก่อนละกันซึ่งทูเมย์เขารู้อยู่แล้วแหละ
อ่าอ่าอ่า
ก็คือน้องเนี่ยจะมีเว็บดราม่าอยู่ดีๆก็มีการประกาศออกมาจาก
อืม
YG ว่าเออ TREASURE จะมีเว็บดราม่านะจ๊ะเออต่อจากวันฮาโลวีน
อื
เออก็เลยแบบเอ๊ะเขาอินฮาโลวีนหรือเปล่า
ม ไม่แล้วเขาจะแต่งอย่างนี้ออกมาเป็นผีเหรอหรือว่าไง
ไม่เขาเป็นแบบเรื่องราวมันเป็นเรื่องราวของนักเด็กนักเรียนมัธยมปลายที่
อืม อืม
เหมือนรู้สึกว่ามีผีอยู่ในชั้นเรียนด้วย
แต่ถ้าผีแต่งตัวงี้กูขำนะ
เออ ไม่มาแบบนี้เพราะว่าถ้ามาแบบนี้เป็นเรื่องราวของการ
<laughs> อ๋อไม่มา
cover <laughs> เป็นแบบแต่งชุดเลียนแบบเฉยๆเอออ่ะไปดู
<laughs> อ๋ออ๋ออ๋อ
trailer กันก่อน
신사바 유신사바
มึง
ください。
ผีถ้วยแก้วปะเนี่ย
지 금
อืม
여기
계시다면 대답해 주세요.
เฮ้ย
공식적으로 우리 반은 20명이 맞아.
มี 20 คน
그럼 왜 우리 반에 21명 있는 건데?
อุ้ยมึงหวานหล่อมาก
의문에 누군가가 끼어 있는 거겠지. 우 리
อุ้ยโอ้โหสะ
그리고 우리 담임 선생님 눈에만 보이는.
เฮ้ย
그럼 귀신이라도 있다는 거야? 이건
มึง
사람의 점괘가 아닌 데.
ฮะ
귀신이 여기 있다고 얘 기했 었잖 아.
อุ้ยผมเหรอ เอาแล้ว
잘도 숨어 있었네.
เดี๋ยวสิเอาแล้วเนรมิตแล้วอุ้ย เชี่ย
กูว่า
จบเลย1 นาที
ที่เขามายืนมองอ่ะน่ากลัวมากเลยนะ
จริงจริงจริงไอจังหวะที่แบบแพนกล้องเข้าไปใครใครเป็นผีปุ๊บพูดมาใครสักคน
เออ เออ ไอ้จังเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรู้สึกว่าทำดีอะ รู้สึกว่าภาพเพิ่มความงานภาพงานอะไรอย่างเงี้ยดูเป็นเขาเรียกว่าอะไรดูเป็นซีรีส์จริงๆดู
เออ อืม
เป็นเว็บดราม่าจริง
มีหลายตอนไหมหรือไง
ๆจำไม่ได้ละ 8ปะคือ
โอ้เยอะอยู่นะ
มันเริ่มวันที่12ก็คือศุกร์หน้าจะมาทุกๆวันศุกร์
โอ้
แล้วก็มีซับไทยให้ด้วย
เอา
YG เขา จัดให้เลยเพราะว่าเขารู้แล้วว่าตอนนี้ทือเมไทยเยอะมาก
ก็ตั้งแต่วันคอนเสิร์ตอะเห็นแต่คอมเมนต์ไทยเออ
ใช่ก็มีแต่ภาษาไทยใช่เอออะไรอย่างงี้เขาก็จะมีซับไตเติลออกมาให้เลย
เออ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 ดีเออ
ออกมาทุกวันศุกร์ แล้วก็ยาวไป8 week มั้งถ้าจะไม่ผิดก็คือจะไปจบวันที่31
อืม
December ก็คือวันสิ้นปีแล้วก็ฉลองปีใหม่กันได้เลย
ไม่คำ
ไม่คำแล้วกูก็งงมากเพราะว่าน้องก็คือเหมือนมาไลฟ์เอาอีกแล้วใบ้จากไลฟ์อีกแล้วว่า
อ่ายังไง
เราจะกลับมาแน่ๆเรื่องการ comeback แต่ว่าคือพอ web drama จบก็จะเนี่ยหลัง web drama จบกูก็เลยแบบ web drama จบอะสิ้นปีแล้วลูก
ก็คำไงปีหน้า สองที่ว่า เอ้ย 2 เดือนนี้เอออาจจะ2
2 มกราเหรอ
มกรา
เสาร์ที่2 ของเดือนมกราวันเด็ก
หลังปีใหม่ วันเด็ก <laughs> เดือนที่สองของปีหน้ากุมภา
เฮ้ยทุกคน เชี่ยคือนาน
มึงมันนานไปปะวะ
นานไปมากอะทุกคนอะเดี๋ยวนะขอกลับมาที่ web drama ก่อน
เออ
คือพอเราดูอะเรารู้สึกว่าแบบมันอย่างที่บอกคือมันมีความซีรีส์ความภาพใดๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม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 
YG เขาก็น่าจะไม่ทำให้ผิดหวังแล้วก็เขาเชิญแบบนักแสดงที่แบบเป็นนักแสดงจริงๆมาด้วยมาเล่นเป็นอาจารย์
อ๋อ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 
ที่ตายไปแล้วเมื่อกี้ <laughs> ที่คงสลบไปแล้วเมื่อกี้เอออะไรอย่างเงี้ยเออแต่คือเรารู้สึกว่าพอเหมือนไปอ่านคำโปรยอะมันเหมือนว่า
อืม
มีใครสักคนในห้องเราอะเป็นผีเว้ยซึ่งไม่รู้ว่าใครเมื่อกี้ใน trailer บอกว่าห้องเราอ่ะมี20คน แต่ว่าทำไมในรายชื่อมี21หรืออะไรสักอย่างเอาแล้วไง
อ้าว
ใครสักคนใน TREASURE เป็นผี
เหรอ
ไม่รู้กูเดาสิ เอาแล้วไง
อืม
จังหวะนั้นแล้วโตะตื่นมาแล้วก็ปวดคอ ชัตเตอร์ <laughs> ปังนึกถึงอันนั้นมีคนขี่คออยู่
แล้วนั้น
ไม่เอานะกลัวนะ
<laughs> แล้วก็แบบอะไรเมื่อกี้คือผมปะ
ผมเออเป็นผมแบบเลื้อยลงมาอย่างเงี้ย เฮ้ย
กลัว
เอออ่ะเดี๋ยวถามเพื่อนก่อนว่าอยากดู react หรือเปล่า
อ่า
ใช่เพราะว่าคือเหมือนจะลงใน
อ่า
YouTube เนี่ยแหละแล้วก็มีซับไทยคือถ้าสมมติว่ามันมาวันศุกร์ใช่ปะเราก็ react วันเสาร์ก็จะ
อ่า อ่า
react ได้เลยดูได้เลยแต่ต้องถามเพื่อนก่อนว่าเอออยากดูหรือเปล่าอะไรใดๆถ้าอยากดูก็เมนไวนะจ๊ะเออแต่ว่าปางกลัว
อ่า อ่าจะได้รู้ กลัวผี
หนังผีก็คือต้องถามปางว่าแบบปางพร้อมดูหรือเปล่า
เฮ้ยมันจะน่ากลัวขนาดนั้นเลยหรือเปล่าอ่ะ
ไม่รู้เธอดูจาก trailer เธอว่าไงล่ะเราว่าหนังผีญี่ปุ่นเกาหลีเอ้ยหนังผีเกาหลียังไม่ค่อยแบบ ไม่รู้เราเป็นคนดูหนังผีอยู่แล้วอะ
คือเอาจริงนะ คือเราอะรู้สึกว่ามันอาจจะ ด้วยความที่
ตื่นเต้นมั้ง
อาจจะตื่นเต้นแต่
กูรู้เลยว่ามึงจะพูดว่าอะไรอะ
ด้วยความที่นักแสดงอะเป็น TREASURE กูว่าอาจจะไม่น่ากลัว
เอ้ยไม่เขาอาจจะ
เออกูกลัว
keep look ป่ะก็เหมือนตอนนั้นไงแต่ทีมแบบ
อ่า
EP 36อะ
มึงแต่กูนั้นกูขำกากเลยนะ
ขำกาขำไม่หยุดเลยพวกเราอะ
ก็อันเนี้ยมันต้องมีบ้างแหละที่หลุดออกมาเออดูได้แหละดูได้อะไรก็เดี๋ยวเอาหมอนบังบัง
หลุด เออ เออเออ เออเออเออ หมอนมาแบบ
บังหมอนบังบังเออมามึงไปยังเออ
เออเออเอออ่ะโอเคประมาณนี้สำหรับฮาโลวีนแล้วก็ trailer web drama ของน้องนะจ๊ะใครที่ชอบก็อย่าลื
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแจ้งเตือนกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะจ๊ะ
มไปติดตาม Facebook กับ Twitter ด้วยนะบ๊ายบาย